สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เกษตรพาเลาะสิพามาเฮ็ดอันฮอร์โมนไข่สูตรดกเนาะค่ะ อุปกรณ์มันจะมีอยู่ เอ็มร้อยขวดหนึ่ง นมเปรี้ยวขวดหนึ่ง น้ำตาล 4 ช้อนโต๊ะ ผงชูรส 4 ช้อนโต๊ะ ไข่สี่ฟอง เปลือกไข่สี่ฟอง เฮามาตำให้มันละเอียดนะคะ นี่มันจะเป็นแน่ จะเป็นแบบตำละเอียดแล้ว นำเอ็มร้อย แล้วก็ไข่ น้ำตาล ชูรส แล้วก็นมเปรี้ยว แล้วก็ไข่ เปลือกไข่ที่เฮาบดละเอียดแล้ว มาคนใส่กันค่ะ คนจนมันอันแตก จนมันละเอียดค่ะ จนน้ำตาลละลาย จนชูรสละลายกันนะคะ คนให้มันเข้ากันดีๆ คนให้มันแตก ให้มันเข้ากันดีๆ อันนี้ได้สูตรมานำผู้ฮู้ เพิ่นเคยเฮ็ด ก็เลยลองเฮ็ดใช้นำเพิ่น ดกอีหลีค่ะ อัตราการใช้ก็คือประมาณ 4 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตร เฮาสิใช้รดโคนต้นหรือฉีดทางใบก็ได้เด้อค่ะ คนจนมันเข้ากันพู้นแหละค่ะ มันไข่กับน้ำตาลกับชูรส นมเปรี้ยว เอ็มร้อย คนจนน้ำตาลละลาย ยังอยู่จ้ะ อีกหน่อยหนึ่ง คนไปเรื่อยๆ ค่ะ พอมันได้ที่แล้วบัดนี้ ก็คืออุปกรณ์ เฮามาเทใส่นี่ หมักไว้ประมาณ 3 คืน หรือ 7 คืนก็ได้ เฮานำมาใส่ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่ให้กำลังใจเกษตรพาเลาะ มื้อนี้เกษตรมือใหม่ ขอบคุณค่ะ ถ้าบ่อยากพลาดข่าวสารสาระดีๆ โปรดกดใจ แล้วก็กดติดตาม ขอบคุณหลายๆ จ้า